สวัสดีครับ วันนี้พามาชม การเปลี่ยนยอยยางเป็นยอยเหล็กนะครับ ของ Land Rover Discovery 1 Land Rover Discovery 1 เนี่ย เวอร์ชัน1993 ตาเล็กเนี่ยจะเป็นยอยเหล็ก พอ 9495 9697 ก็จะเป็นยอยยาง ปัญหาที่พบก็คือมันเสื่อมเร็ว แต่ในอดีตเนี่ยยอยยางเนี่ยไม่ได้เสื่อมเร็ว เพราะว่า เท่าที่ผมเคยลองใช้มาเนี่ย มันแข็งแรงทนทานมาก แต่พอมาเป็นยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่พ้น 3 เดือน ยิ่งถ้ามีโอกาสเดินทางเข้าพื้นที่ธุรกันดารเนี่ย ทีเดียวเลยขาดแล้วพอขาดเนี่ยมันมีปัญหานะครับ อันนี้ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เราจะพบว่ามันร้าวนะฮะ เนี่ย มันร้าวมันแตกมันฉีกหมดเลยนะครับ ลักษณะของการวางงานเนี่ย มันจะวางงานอยู่อย่างนี้นะฮะ วางอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเดือยบังคับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ย ใครอยากจะใช้ของเดิมก็ใช้นะฮะ ถ้าไม่อยากใช้วิธีแก้ไขนะครับ มาดูนะครับ เห็นไหมฮะ พอยางมันพังเสร็จมันกินตรงนี้ปุ๊บเนี่ยรูมันพังเลย มันเบี้ยวเลย มันแกว่งเลย นี่ถ้ามันเพลามันตกลงพื้น มันฟาดลงพื้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันฟาดแล้วคุณหยุดรถไม่ทัน มันตี body ช่วงล่างเนี่ย body รถคัสซีเนี่ย ยุบเลยนะครับ ดีไม่ดีถ้ามันค้ำเนี่ยรถพลิกตะแคงก็ชีวิตคุณไม่เป็นไรครับ ถ้าผมเป็นพระผมก็ได้ซองนะฮะ กุศลธรรมมานะฮะ แต่ถ้าคุณไม่ทำมาคุณก็ทำใหม่แค่นั้นเองอ้าวเรามาดูเทคนิคการเอา หน้าแปลนออกนะครับ เวลาเราถอดรถมาเนี่ย อันนี้มันฝังอยู่ตรงนี้นะครับ มันฝังของมันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็มีถ้วยอันหนึ่งเข้าไปครอบ แล้วมีฝาปิด แล้วก็ใช้น็อตตัวหนึ่งเนี่ย ขันออกเพื่อจะดึงไอ้ตัวเนี้ยนะฮะอ้าวเยี่ยแน่น โอเคเอาใหม่นะฮะ เพื่อจะดูดตัวนี้ออกมาตื้อๆปุ๊บว่ามันจะมีน็อตฝังในอยู่ในนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็เอามันออกมา แล้วก็ต้องเปลี่ยนซีลเดือยหมูด้วยทุกครั้งนะครับ แล้วเราก็ส่งตัวนี้เพื่อไปทางโรงกลึงทำการตัดท่อนนี้ แก้ไขหน้าแปลนอันนี้ เป็นโตต้ารีโวเลยฮะ ใช้ที่ไหนก็มีซื้อที่ไหนก็ง่ายฮะ ยกเว้นขอเขาไม่ให้นะครับ หลังจากที่เราส่งเพลาไปโรงกลึงแล้วเนี่ยเราก็ทำการตัดตรงนี้โชะนะสังเกตนะ ตรงนี้ เป็นของเดิม อันนี้เป็นของเดิมยอยางนะครับ เราก็สร้าง ตัวจับขึ้นมาไปหรือหน้าแปลนแล้วตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปแล้วที่มันเป็นสามเหลี่ยมที่มันมีปัญหา แล้วก็เราก็ทำการ เชื่อมจี้เข้าไป แล้วก็มิลลิ่งล้างทำความสะอาดให้มันแข็งแรง ส่วนน็อตเนี่ย สังเกตนะครับ ต้องเป็นน็อตเพลานะครับ ซึ่งไม่ใช่น็อตคาร์ดทั่วๆไป เพราะว่าเดี๋ยวมัน จะมีปัญหามันต้องแข็งแรงพอนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ balance เพลาใหม่เสียบท้าย สมัยก่อนมันทนปัจจุบันก็ไม่รู้เป็นไรทำไมมันถึงไม่ทนนะครับบ้างก็เอาของ Volvo มาบ้างว่าเอาของ BM มานะครับของ Land Rover ก็มี เพราะเหตุผลเพราะมันใช้ร่วมกันได้นะครับเบอร์เดียวกันอะไรเดียวกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ทนเลยนะครับ